สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีดอขุนเงินนะครับ นี่ครับวันนี้อยู่กับน้องพรทิพย์นะครับ หลังจากที่ควานเขี้ยวนะครับให้ ลูกชายนะครับไปเอาอ้อยมาให้น้องพรทิพย์กินนะครับนี่ น้องพรทิพย์ก็ได้กินเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปหาเจ้าของเขาครับ
กินอย่างอร่อยเลยครับ
ได้อ้อยที่ได้มาเอาไว้ใส่นอ
โอ้พระท่านได้เก็บของเลยครับโอ้อยู่ผลอยู่
อยู่พุ่นตี
ครับ
ได้อีหยังให้กินแน่ครับ
ได้บักนัดได้การเฝ้า
นี่บ่ยาของพรทิพย์บ่นี่
ครับ
นี่ครับเป็นบักนัด
พอสมหวนสมควร มันอึดเนาะ
นี่ก้านบักเฝ้าครับ
มันแหลกมันแห้ง
บ่
เอามาฝากแน่
อาหารขาดแคลนบ่ครับ
ขาดแคลนอยู่
เต
ครับ
นี่ก็พอได้กินอยู่ดอกเนาะ
ครับ
พอได้กินอยู่ก็หาไปเรื่อยๆ
ครับ แต่เรามือบ่ได้อยู่เลยว่าสินอนกินกาแฟแน่ก็บ่ได้นอนเลยบ่กล้านอนย่านสร้างบ่มีหญ้ากิน
<laughs> สุดยอดครับสุดยอดจะเรียกสร้างเป็นแบบครอบครัวเนาะ
ครับ
คนเกี่ยวครับนี่แหละครับ
โอ้
แล้วให้แล้วหน้าไปครับผม
ยังเลยครับแล้วคือบ่แล้วเราสิได้ซ้ำอีกอยู่ <laughs> เข้าบ้านไปก็บ่ออกตบต้องตามฤดูกาลเลย
เขาว่ามือว่านไปเฮ็ดหยังก็มือว่านคือไอ้ลูกชายไป
โอ้บ่ว่าไปบ้านเขาตายแดดเลย แอแสะเลยแดดบัดมือบ่ไปบ้านผัดแดดว่าซั่นบัดมือบ่ไปบ้านนี่บดดีปานหยังเลย
<laughs> เขาเอื้นแดดหยังครับแดดขาโคตรบ่
โอ้ แดดขาคน
โอ
แนวนี้ตัวแนวเขาว่า
้
พักผ่อนแบบชั่วคราวบ่แม่นเด้นี่ว่า
โอ้ครับ
ก็ไปกีถิ่มนี่บ่ได้เกิดใหม่เลยแล้วนะ
ครับวันนี้สิเอาน้องพรทิพย์ไปกินน้ำติ
ครับผม
ไปครับเดี๋ยวสิให้คนเกี่ยวฟ้าเพิ่นไป
โอ้
เอาไปกินน้ำลงน้ำครับ
สุดยอดเลย เอ้ยกองนั่นอีกเด้อเจ้านายแบกมาแม่ แล้วประกันยางนี้สิหายแบ่ง แล้วประกันโยนขึ้นรถเบิดอีกอะที โอ้ยอยากเฮ็ดจังไดก็เฮ็ด เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดเลยครับ
พูนฟังพูนก็เป็นทีมงานเฮากำลังเอาอ้อยขึ้นรถครับ ย้ายอ้อย
เออ
นี่ครับ ก้วนเจียวกะ กำลังถอดโซ่อยู่ครับ
เอา
นี่ทักทายครับน้องพรทิพย์ นี่ครับคนเจียวก็สิได้เอาน้อง พรทิพย์ไปลงน้ำครับ อันนี้อ้อยกับอ้อยเพิ่นครับอ้อยของคนเจียวเองครับ ปล่อยลงเลยติ
ปล่อยลงเลย
นี่ครับน้องพรทิพย์ครับ เอาแล้วส่งเสียงแล้วครับ สาวน้อย
จ้าลงนี้แต่เจ้าของบ่ลงน้ำ ไป ลูกยางนั่น
ลงไปเลยลงไปเลยพรทิพย์ลงไปเลย
ค่อยกินน้ำว่า ปกติกินน้ำ
เดี๋ยวให้กินน้ำก่อนครับ
30 มื้อ มันสิไล่20 มื้อ
บ่ฮ้อนหรอวะ
กินกล้วยหลายน้ำบ่
แม่นครับกินต้นกล้วยก็มีส่วนครับผม ถ้าสร้างนี่กินต้นกล้วยหลายก็สิบ่ค่อยกินน้ำครับเพราะว่าต้นกล้วยนี่มีน้ำในตัวครับ
มาลงมาลงมา
นี่แหละครับอาบน้ำชำระร่างกายให้เพิ่นเย็นสบายครับ อ้าว นอนลงนอนลงวันนี้พรทิพย์
จับลง จับลงเร็ว
นอนลงเร็วพรทิพย์เร็ว
จับลง จับลงรับลง รับลงเร็ว
สีหยอกสีหยอกครับผม
เอาลง เอาลง เอาพี่ ลงมา เอาลง หมูลง เออนะหมูลง หมูลงหลมลง จับลงเปียง จับลง จับลง โอ้ยเบายากหลายตัวเว้ย จับเอฟซี
นอน นี่ครับนอนแล้วครับผมนอนเล่นน้ำแล้วเจ้าของเพิ่นก็สิได้คัดเนื้อคัดโตให้ครับบัดนี้
โอ้ รับลงเพียง แกงเรามาอยู่ครับของบ่ได้คัด
เสร็จภารกิจกับช้างแล้วสิไปไสต่อครับ
โอ้ยสิไปเฮ็ดหน้าต่ออีกครับหน้าเฮ็ดบ่แล้วจักเที่ยหน้าหลาย เลี้ยง โอ้ย ตาย เดิน ลง หมดลงเลยดิ
ยามเอาน้องพรทิพย์มาลงน้ำจังซี่นี่เปียกจังซี่ซุมื้อบ่ครับ
ครับเปียกทุกมื้อ
ขวดเขี้ยว เปียกซุมื้อติ
ครับ
โอ้
ลงเล่นน้ำกันจังซี่ล่ะ
มื้อละหลายรอบเนาะครับเนาะ
สุก
มื้อละหลายรอบบ่
มื้อละ2 รอบ3 รอบแล้วแต่มันครับ
โอ้ครับ นี่
เมื่อใดว่างก็มาหลายรอบอยู่ เมื่อใดบ่ว่างก็บ่ได้มา
นี่ครับเบิ่งน้องพรทิพย์เล่นน้ำกับบรรยากาศดีๆครับ อากาศเย็นๆ ตู้ นี่ครับ โอ้นฟังฝุ่นก็เป็น เหี้ยหาปลาพี่น้อง ฝุ่นครับ เหี้ยหาปลาเพิ่นแลนไกลมากครับผม นี่น้องพรทิพย์เฮาก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ ไปไกลเรื่อยครับผม
เห็นว่าน่ะลูกว่าน่ะ
เอานอนลงพรทิพย์นอนลง โอ้นขึ้นมาแล้วครับ
ไป
นี่เพิ่นสิคึกพร้อมหาวพร้อมครับพี่น้อง
ไป เดิน เดิน ชอบแปลงทางให้เขาลูก
ขึ้นไปแล้วครับ ต้องย่างขึ้นเนินหมองนี้แหละครับขึ้นไป
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ FC ครับ โอ้เรียบร้อยเลย เดิน
นี่ครับก็ขึ้นมาถึงหลักแล้วครับ
เอามา
ครับเบิ่งน้องพรทิพย์แล้วก็มาเบิ่งน้องสมอีกครับ นี่น้องสมก็ยืน เล่นอยู่นี่แหละครับ ควรตะเพิ่นเอามาผูกติดน้ำไว้ครับ นี่กับผู้ใดใส่เสื้อแดงๆมาเนาะ นี่ครับควรอ้วนเพิ่นก็สิเอาผู้ผาไปลงน้ำครับ นี่ ยืนนิ่งแห้งครับ น้องสมนี่ อาการฮ้อนครับช่วงนี้เดี๋ยวกะน้องตะก็สิได้มาเอาน้องสมไปลงน้ำแล้วครับ พอดีน้องตาเพิ่นไปเอาอ้อยอยู่ครับ ครับก็ฝากติดตามช่องสีดอขุนเงินนำเด้อครับเด้อฝากเป็นกำลังใจครับผม ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับทีมงานครับได้เฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนได้เบิ่งได้ชมครับสวัสดีครับ